สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวองค์พระแก้วมรกตนะครับ ขนาดหน้าตัก ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็น ปิดทองเนื้อเรซินปิดทองเคนะครับ องค์นี้นะครับอยากให้ท่านได้เห็นองค์รีวิวองค์จริงนะครับ ปางฤดูฝน ก็คือหน้าตักสี่สิบหน้าตัก ยี่สิบ นิ้วฐานแยกนะครับ ฐานคือคือฐานระวางฐานครับองค์ท่านเนี่ย จะแยกนะครับ เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ วัดขนาดอะไรต่างๆ ให้ท่านดูนะครับว่า พระแก้วมรกตขนาดหน้าตัก ยี่สิบ นิ้ว หลายท่านก็ เอ๊นึกภาพไม่ออกว่าองค์ขนาดเท่าไหร่กว้างใหญ่ เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หน้าตาเป็นยังไง อันนี้คือผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับท่านเป็น เรซินนะครับ เรซินก็จะออกคล้ายๆแก้วนะครับออกใสๆสีเขียวสีพระอินทร์นะครับ สีต้นแบบของท่านเลย อันนี้คือ ปิดทองนะครับ อันนี้คืองานปิดทองสวยงามมากนะครับ ปิดทองเนี้ยบด้วยนะครับอยากให้ท่านเห็นใกล้ๆ อันนี้คือเศียรขององค์พระแก้วนะครับ ครับ อันนี้คือหน้าของพระแก้วขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วให้ท่านได้เห็นองค์ใกล้ๆ แล้วก็อันนี้คือปิดทองนะครับตรงปิดทองนี้ก็จะเป็นลายธรรมจักร คล้ายๆลายธรรมจักรนะครับ แล้วก็มี ประดับ พลอยนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือ ปิดทองเคนะครับ ให้ท่านได้เห็น ใกล้ๆนะครับ ที่ผมซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ แล้วก็ลงมาที่ฐานนะครับ นะครับ อันนี้คือฐานนะครับ ก็จะเป็นผ้าทิพย์ ห้อยลงมานะครับเขาเรียกว่าผ้าทิพย์นะครับ แล้วก็ ตรงฐานก็ก็จะมีลวดลายสวยงามนะครับ ครับ ท่านได้เห็นภาพใกล้ๆแล้วมาดูภาพองค์รวมนะครับ แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ของเราวัดขนาด ให้ดูนะครับอ่ะเชิญเลยครับ เริ่มต้นที่ฐานกว้างก่อนนะครับ ว่าฐาน ฐานฐานกว้างเท่าไหร่ครับ
กว้างแปดสิบเซน
ฐานกว้างแปดสิบเซนนะครับ ความลึกครับผม ฐานท่านกว้างแปดสิบเซนนะครับ
ลึกหกสิบเซน
ลึกหกสิบเซนนะครับ ความสูงครับผมสูงรวมนะครับ สูงรวมของพระแก้วขนาดยี่สิบนิ้ว
หนึ่งร้อยสี่เซน
หนึ่งร้อยสี่เซนนั่นก็คือเมตรสี่เซนนะครับผม ทีนี้ลองยกให้ดูว่าแยกฐานยังไงนะครับ เนี่ยครับ ก็คือองค์เห็นไหมครับ นะครับครับผมองค์ท่านก็จะ นะครับ แยกจากฐานนะครับ ครับทีนี้ เมื่อกี้ความสูงไปแล้วแต่จะให้คน สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซน ยืนข้างๆท่านนะครับว่าจะอยู่ระดับไหนนะครับ อ่านี่ครับคือคนคนยืนนี้สูงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอลองนั่งคุกเข่าให้ ลูกค้าดูหน่อยครับ ฮะอ่านี่คือนั่งคุกเข่าก็จะอยู่ระดับนี้นะครับโอเคครับก็หวังว่าท่านจะได้ตัดสินใจง่ายนะครับ ราคาณปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับราคานี้ ท่าน ได้เป็นราคาร่วมบุญราคาพิเศษนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยนะครับเราจะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากถวายพระแก้วปางฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวก็ราคานี้นะครับส่วนด้านหลังอ่าเดี๋ยวให้ให้ลูกค้าดูด้านหลังหน่อยครับ ด้านหลังนี่ก็สามารถแกะรายชื่อนะครับชื่อเจ้าภาพไว้ตรงฐานนะครับพระแก้วนี้พระแก้วมรกตนี้ถือว่าเป็น พระคู่บ้านคู่เมือง ของไทยเราแล้วก็ของประเทศลาวนะครับประเทศลาวนี้นิยมมากนะครับ แล้วก็มีความศรัทธาในองค์พระแก้วมรกตมากๆเลยนะครับ ก็หลายท่านนั้นก็นิยมถวายพระแก้วมรกตนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้สามารถแกะชื่อได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชื่อเลยนะครับผม แกะสลักชื่อเจ้าภาพให้ท่านฟรีนะครับสำหรับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ ต้องการอยากจะสร้างพระแก้วมรกตอ่ะหันท่านกลับคืนมาเดี๋ยวให้ ดูภาพให้ลูกค้าได้ดูภาพได้เห็นทุกมุมมองท่านจะได้ตัดสินใจได้ง่ายว่าสั่งองค์พระจากร้าน บุญสังฆภัณฑ์นะครับท่านก็จะได้ สบายใจนะครับว่านี่คือองค์จริงของท่านเหมือนท่านได้เดินเข้ามาซื้อเองนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจเราด้วยนะครับจะได้ นำ ตัวอย่างหรือว่าองค์พระ อื่นๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณครับ